อาพัชพัชอ่ะ
อนันตปัจจเย
เราต้องอนันตปัจชเยกับเพลงกีฬามากกว่านี้ฮะ เพราะว่า เอ พี ที ที่ว่ามันตอนนี้มีเพลงกีฬาเกี่ยวกับสาวสวยเกี่ยวกับปล้นแบงค์ที่มันยิ่งกว่า แชมป์จัดไป
จัดไป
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 พี่น้องครับแชมป์นี่งงมากนะฮะกับคอมเมนต์เหล่านี้ในโชว์ล่าสุดเนี่ยคือหลายคนเนี่ยคิดว่าแชมป์จัดไปหายไปไหนไม่ได้หายเลยนะแต่ละสัปดาห์นี่ก็จะมีโชว์แต่เคยมีคนวงในบอกว่าคอนเทนต์ที่ดีปราศจากเรื่อง dark ความรุนแรงโชว์ที่เป็นประโยชน์ต่อโลกมากๆเนี่ยมักจะโดนปิดการมองเห็นถูกลดยอดไลค์ขนาดหลายคนเนี่ยที่ทั้งไลค์แชร์ sub กระดิ่งเวลาช่องแชมป์จัดไปลงโชว์ใหม่ก็ไม่มีการแจ้งเตือนนะฮะดังนั้นขอฝากอีกครั้งครับทุกช่องทางของแชมป์จัดไป is here พี่น้องครับช่องหลักในการติดตามแชมป์จัดไปใจเจอลีอยู่ที่นี่ฝาก like share subscribe และดิ่งบนด้วย crush ใครติดตามช่องแชมป์จัดไปรุ่ง and รวยกว่าเดิม sure พี่น้องฮะเราพยายามจะมีโชว์สัปดาห์ละสามครั้งไม่จันทร์พุธศุกร์ก็อังคารพฤหัสเสาร์ขึ้นอยู่กับ situations รอบตัวเรานะฮะดังนั้นแหมโดยเฉพาะโชว์ล่าสุดนี่กระแสดีมากก็ฝากไลค์แชร์ส่งไลน์ช่วยกันแชร์หน่อยแล้วกันครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณไม่ได้รับการเตือนไม่มีอะไรเตือนถ้าระบบไม่เตือนก็ช่วยมาเยือนช่องชจป ซี เจ พี แจมจัดไปชโยซึ่งโชว์ล่าสุดเนี่ยเกี่ยวกับศัลยกรรมแล้วก็บาร์เซโลนาบุกยำมาดริดนี่ขอบคุณนะฮะทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณรูป Portrait of Will จัดไปโดยสุดยอดศิลปินไทยใครยังไม่ได้ชมก็เชิญฮะบาซ่าสวยกว่ามาดริดเพราะไม่พึ่งมีดศัลยกรรมอ่ะวันนี้มันกับเพลงดังต้มยำกีฬากันต่อฮะช็อตเด็ดเชียร์กีฬา in the West เนี่ยคือเขาจะนำจังหวะเพลงมันมายำกับกีฬายึดทำนองแต่เปลี่ยนเนื้อร้องอย่างเพลง No Limit เนี่ยแฟนแมนซีแค่ใส่ชื่อนักเตะสองคนก็คือยาย่าแล้วก็โคโลตูเร่กลายเป็นเพลงยายาที่ดังอลังมาก
จัดไป จัดไป